สวัสดีครับวันนี้SAHARUAMYAและอุปกรณ์แพทย์นะครับวันนี้นะครับจะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับ ขนาดนะครับฟังก์ชันการใช้งานนะครับของตัวรถเข็นนะครับ2รุ่นนะครับก็คือตัวนี้ของ SOMA 105นะครับแล้วก็ตัวนี้ตัว SOMA 215นะครับต่างกันยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูกันใครที่กำลังมองหานะครับรถเข็นที่สำหรับเดินทางท่องเที่ยวนะครับอาจจะคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะเราจะเลือกรุ่นไหนดีนะครับเดี๋ยวผมจะมา แนะนำให้ดูนะครับว่ามันมีจุดดีจุดเด่นยังไงแตกต่างกันยังไงนะครับ อย่างถ้าเป็นตัว SOMA 215 นะครับตัวนี้นะครับตัวเบาะเนี่ยเขาจะมีขนาดที่เล็กนะครับเล็กกว่า1นิ้วนะครับตัวนี้เบาะเนี่ยกว้าง17นิ้วนะครับ ตัว SOMA นะครับ105เนี่ยเบาะกว้าง18นิ้วนะครับ แต่2รุ่นนี้นะครับรับน้ำหนักได้เท่ากันนะก็คือแม็กซิมัมที่100กิโลเท่ากันเลยนะครับ ระบบการพับหลังเนี่ยเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว SOMA 215เนี่ยล้อจะเล็กกว่านะครับประมาณไซส์หนึ่งนะอย่างล้อหน้าของตัว SOMA 105เนี่ยล้อ7นิ้วนะครับตัว SOMA 215ล้อ6นิ้วนะครับด้านหลังเนี่ย ด้านหลัง SOMA 215ล้อ14นะครับ ตัว SOMA นะครับ105เนี่ยล้อ16นะครับ ก็จะมีมิติที่แตกต่างกันหน่อยนึงนะครับเวลาการพับขึ้นมาเนี่ยพับลงมาแล้วเนี่ยตัว215เนี่ยมันจะมีขนาดที่กระทัดรัดกว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับการเก็บการอะไรเนี่ยถ้าเดินทางจริงๆตัว215มันจะเหมาะสมกว่านะครับ แต่ว่ามันมีขนาดที่มันเล็กกว่านิดนึงนะครับใครที่มีนะครับผู้ใช้งานนะครับคุณพ่อคุณแม่เรานะครับท้วมๆหน่อยนะครับตัวใหญ่หน่อยก็อาจจะต้องเลือกเป็นตัว SOMA 105นะครับแต่ว่าถ้ามี คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือผู้ใช้งานที่ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็สามารถเลือก215ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่ามันเล็กแตกต่างกันยังไง อยากจะพับให้ดูเลย นี่นะครับ ไซส์เขาจะประมาณนี้นะครับ นี่ 9.9 กิโลตัวนี้มัน10กิโลนิดๆนะต่างกันจริงๆก็ต่างกันไม่ได้เยอะนะครับ อันนี้พับหลังได้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าเทียบไซส์ด้านข้างเนี่ยอาจจะเห็นชัดเจนหน่อยนะ ว่ามันเล็กกว่ากัน เยอะเหมือนกันนะ ถ้าลองจินตนาการดูนะครับว่าเอาไปใส่รถนะครับ ลูกค้ามีรถแบบไหนนะครับรถคันใหญ่รถคันเล็กอันไหนมันจะเหมาะนะครับลองเลือกดู นะผมยกให้ดู ก็พอๆกันนะครับอันนี้โอ้อันนี้หนักกว่า <laughs> ตัวนี้หนักกว่าหน่อยนึงนะครับอันนี้ 9.9 อันนี้ 10 10.8 นะครับประมาณนี้นะครับ ก็เอาไปประกอบนะครับในการตัดสินใจเลือกรถเข็นนะครับสำหรับคนที่เรารักนะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจสินค้านะครับก็ติดต่อที่ร้านได้นะครับยินดีให้คำแนะนำขอบคุณครับ